ครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเติมน้ำมันนะครับ พอดี ตอนนี้ เหลืออยู่สามสิบสามกิโลไม่รู้ว่าเหลือกี่ลิตรนะครับสามสิบสามกิโล ดูซิว่าถ้าเติม เต็มถังนี่จะหมดเงินกี่บาทนะครับ ช่วงนี้น้ำมันมันก็ลดลงนะครับเดี๋ยวจะลองดู อ่าโอเคแค่นี้ก่อน อ่าก่อนเติมนะครับเหลืออยู่ยี่สิบสองกิโลนะครับผมจะเติมสักพันห้าแล้วกันนะครับวันนี้ว่าจะได้กี่ลิตรนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าเติมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อกี้เหลืออยู่ยี่สิบสองก็เป็นเก้าร้อยเก้าสิบห้านะครับเก้าร้อยกว่ากิโลเติมพันห้าร้อยบาท ได้เจ็ดสิบลิตรนะครับเจ็ดสิบเอ็ดลิตรนะครับเกือบเจ็ดสิบเอ็ดลิตร โอเคครับ แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ